ครับ ก็สวัสดีนะครับผม อากาศยามเช้านะครับทุกคน วันนี้ก็อากาศตอนเช้าก็จะมาถางหญ้าเพื่อปลูกผักนะครับ มาดูเก็บเกี่ยวนะครับผม นี่ก็เป็นพื้นที่นะครับ ที่เราจะถางนะครับผม นี่ครับ เมื่อวานก็ถางแล้วนะครับผม ถางหญ้า ได้หญ้านะครับผม แต่ยังไม่เสร็จนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เนี่ยครับ ตรงนี้แต่ก่อนจะเป็นป่ารกๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นป่ารกๆ เมื่อวานก็ถางออกนะครับผม ได้หญ้าออก ก็ประมาณนี้ ผมว่าวันนี้ก็จะมาทำต่อนะครับ เพื่อผมจะปลูกผักนะครับในแปลงนี้ ในร่องตรงคูน้ำนี้นะครับ ในคูสระเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ จะปลูกผักนะครับผม จะมาถางหญ้าออกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ก่อนและหลังจะเป็นยังไงนะครับ ครับ หลังจากที่เราถางหญ้าเสร็จแล้วนะครับผม นี่นะครับ ใช้เวลาไม่ถึง 20 นาทีนะครับ 20-15 นาทีนะครับผม ครับ แต่ก่อนจะเป็นป่ารกๆนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นกองหญ้านะครับ แล้วก็เอาไปทำปุ๋ยนะครับผม เนี่ยครับ หลังจากที่ตรงนี้มันจะรกๆแล้วครับ ตอนที่เราถ่ายเมื่อกี้นะครับ ปลูกหญ้า ปลูกผักนะครับผม ตรงนี้จะปลูกผักนะครับ แบ่งใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์นะครับ เพื่อนๆทุกคนครับ นี่เป็นกล้วยนะครับผม เป็นกล้วยครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวถ้าวันไหนปลูกผักทำแปลงผัก เดี๋ยวผมจะมาลงคลิปอีกทีนะครับผม โอเคครับ บ๊ายบายนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ